ปฏิหาริย์ ภ.หลักบุญครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่าย ภ.หลักบุญครับ
อยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่นครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีโชคพันล้านมีปืนใหญ่ครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเอกมงคล เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมันต่อยเข้ามาปะ
ใช่ครับ ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยคล้ายๆกันนะครับมวยเข่าคล้ายๆกันครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ดักถีบดักแข้งครับ
อืมไฟต์ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยที่ราชดำเนินเนี่ยครับ
ราชดำเนินวันนั้นเจอกับ
เอกวายุครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ไปปลาย
อ๋อพลาดไปอืมวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
แพ้เหลี่ยมครับ ร้อยยี่สิบสามครับ
วันนี้ต่อยร้อย
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดโอ้ต่อยเขาปอนด์หนึ่งด้วย
ใช่ครับ
ใหญ่ไหมไฟต์นี้
ไม่ครับก็ผมก็ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อสบายสบายเนาะเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงน้ำหนัก
น้ำหนักครับผม ก็เกินอยู่ปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อก็ไม่มีปัญหาคือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อยามเช้า
ครับ ใช่ครับครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม ครับผม
เย็นนี้พร้อมแจ้งเกิดเลยป่ะ
ครับผม
ต้องเกิดแล้วนะ
ครับ
อ่ะเราต่อยมวยมารัวๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็ประมาณแปดสิบไฟต์ครับ
อืมเราคนจังหวัด
อุบลครับผม
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
โอเคขอบคุณน้องชายครับ